ครับผมก็ขอกราบสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ชวนชมไผ่น้อยมาวันนี้พี่น้องก็วันที่ 8 มิถุนายนพี่น้องครับ 2568 พี่น้อง วันอาทิตย์พี่น้องครับก็ ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับที่ ช่วยซื้อไม้นะพี่น้อง ตอนนี้ที่สวนก็ไม่มีหมดเลยพี่น้องครับก็ขอบพระคุณพี่ FC นะครับที่ช่วย เหมาหมดเลยพี่น้องนะครับ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีชวนชมเหลือแล้วพี่น้อง ก็จะเหลือแค่ต้นใหญ่ๆนะครับแม่พันธุ์ประมาณนี้ แล้วก็มีมายาอยู่ต้นหนึ่งนะครับ กับละอองทองพี่น้อง ก็จะเอากลับไปนะครับเอากลับไปเป็นแม่พันธุ์ที่บ้านพี่น้องครับ สำหรับชวนชมมายาละอองทองนะครับมี2สายพันธุ์ ผมก็เอาไว้นะครับเพื่อไป ขยายพันธุ์ต่อไปพี่น้องนะครับก็ขอบพระคุณมากๆพี่น้องครับช่วยเป็นกำลังใจให้และอุดหนุนซื้อไม้นะครับ ไม้บางทีก็ไม่ถูกใจพี่น้องนะครับ บางทีก็สวยบางทีก็ไม่สวย ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC นะครับ บางทีส่งไป ไม้เสียหายนะครับ ก็มีบ้างพี่น้องครับมีบ้าง ส่วนแนวทางการทำชวนชมพี่น้องครับก็ตั้งใจจะทำเหมือนเดิมนะครับ กลับไปบ้าน ก็จะทำเหมือนเดิมนะครับ ถ้าว่างก็จะ ขยายชวนชม นะครับ หรือไม่ก็ต้องไปหาอย่างอื่น เพื่อที่จะมีรายได้เข้ามาพี่น้องอาจจะเป็นการหาปูหาปลานะครับ หลักๆก็คงจะเป็นชวนชมเหมือนเดิมนะครับ ก็คงจะ ทำแฟนซีตั้งใจไว้พี่น้องครับว่าจะทำชวนชม ให้มันเป็นแฟนซีนะครับ ผมก็เลยเก็บแม่พันธุ์ไว้ ละอองทองและมายานะครับ อีกหนึ่งสีเดี๋ยวค่อยว่ากัน เราจะต้องไปหาแม่พันธุ์ต่อว่าเราจะเอาสีไหนมาเทียบใส่ ต่อไปจะทำประเภทชวนชมที่ให้ดอกดีนะครับผมจะไปหาเลือกดูก่อนพี่น้องนะครับผม แนวทางการทำนะครับ จะพยายามให้มันเป็น หนึ่งต้นให้มันมีสัก 2-3 สีขึ้นไปพี่น้องครับ และจะหาชวนชมที่ มีดอก ติดดอกดีๆนะครับติดดอกเก่งนะครับ ก็จะมา นั่งแท่นนะครับแล้วก็ต้องไปหาซื้อแม่พันธุ์เขาอีกพี่น้องครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ขยับขยายกันกี่ต้นนะครับต้องไปดูสถานการณ์ที่บ้านก่อนที่สุรินทร์พี่น้องครับนะ ตอนนี้ก็ บ้านเราก็วุ่นวายนิดนึงพี่น้อง สำหรับชวนชมพี่น้องครับที่ผมส่งไปแบบล้างรากนะครับนี่ บางทีผมล้างแบบสะอาดมากนะพี่น้อง พี่น้อง FC เอาไปก็เอาไปแต่งรากนะครับแต่งรากพี่น้องครับ รากเส้นไหนที่มันไม่ดีก็ตัดทิ้งครับ จะได้เอาปลูกกันพี่น้องนะครับ ไม้มันเขียวแล้วรากมันเขียวก็ลงดินได้แล้วนะพี่น้องครับ ต้นนี้ผมจะต้องเอาไปแต่งรากใหม่พี่น้อง ชวนชมรากแบบนี้นะ มันดีนะพี่น้องแต่ว่าดูแล้วมันไม่สวยครับ รากแบบนี้เห็นไหม พี่น้อง FC จะสังเกตเห็นนะครับเนี่ย ชวนชมต้นนี้นะครับรากมันหุบเห็นไหมพี่น้อง รากมันพับเข้าหากันห่อกันอยู่แบบนี้นะครับ แทนที่มันจะ เหยียดตรงแบบนี้ ถ้ามันเหยียดตรงแบบนี้พี่น้องครับนี่มันจะสวยนะครับชวนชม เวลาพี่น้อง FC ปลูกนะครับก็พยายามดัดรากให้มันตรง เหยียดตรงไว้แบบนี้นะครับ ก่อนจะปลูกชวนชมพี่น้องครับก็ต้องดูกระถางด้วยนะครับดูกระถางด้วยนะครับเหมาะสมกันหรือเปล่าพี่น้อง ส่วนการแต่งรากก็เนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไปพี่น้องครับรากฝอย อันไหนไม่เอาไว้ก็ควรจะตัดทิ้งครับ รากเส้นบนแบบนี้ ถ้าดูแล้วนะครับนี่ เราดู เวลาเราปลูกมองแล้วมันไม่สวยก็ตัดทิ้งได้นะครับ หรือจะ เอาไว้นะครับพี่น้อง FC บางท่านชอบรากเยอะๆนะ ผมเข้าใจนะครับคนเลี้ยงชวนชมนี่บางคนชอบแบบ รากเยอะๆนะครับครับดูแปลกตาดูสวยดี ก็มีพี่น้องครับชวนชมแม่พันธุ์ โซโคที่ผมนั่งแท่นเอาไว้นะครับมัน มีกิ่งดำและกิ่งเขียวรวมกันครับผมส่งไปให้ PFC ที่เขาเหมาไม้นะครับ ต้นนั้นมันเป็นชวนชม แม่พันธุ์นะครับแม่พันธุ์ เอาไว้ ขยับขยายพันธุ์ก็ได้เอาไว้ปลูกดูดอกก็ได้นะครับ มันให้ดอกดี ก็ส่งให้พี่แกไป ครับ ต้นนี้ก็แม่พันธุ์นะครับแม่พันธุ์ไปลองนี่แหละ ประเภทโซโคก็จะมี ตัวนี้อีกต้นหนึ่งนะครับผมยังทำไม่ได้พี่น้องครับนี่ จะเอากลับไปทำต่อที่บ้านนะครับ หลังจากที่เคยเห็นดอกแล้วแหละแต่ว่าอยากได้เมล็ดนะครับเมล็ดมัน จะลองเอาไป ทำต่อที่บ้านดูสำหรับชวนชมต้นนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจับไปเอามาให้ดูพี่น้อง ครับผมพี่น้องครับมาดูชวนชมแม่พันธุ์ต้นที่สองครับ ไม่ถึงกับเป็นแม่พันธุ์หรอกพี่น้อง ผมจะเอาไปทำให้มันมีดอกดูนะครับ หลังจากที่ผมซื้อเมล็ดมันมา ปลูกจะ20 ปีแล้วพี่น้องครับ ดอกเคยออกมานิดเดียวนะครับ แทบจะไม่มีดอกเลยชวนชมต้นนี้พี่น้องผมก็เลยจะเอาไปทำดูนะครับ ผมชอบ มันใหญ่มากพี่น้องนะครับ เหมือนก้ามปูพี่น้องครับนี่ชวนชมต้นนี้ พี่น้อง FC เห็นก้ามมันนะครับนี่เห็นไหมกิ่งมันพี่น้อง มันไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ น้ำหนักก็คงจะอยู่ที่2 โล 3 โลนะต้นนี้ หรือยังไงหรือมากกว่าก็ไม่รู้พี่น้องมันใหญ่พี่น้องครับมันหนัก หนักมากพี่น้อง ผมก็จะไปหาดูว่า กระถางมันมีไหมแถวบ้านผมถ้าไม่มีกระถางผมก็จะไปซื้อกระมังพี่น้องครับ กระมัง เอาแบบกระมังลึกๆหน่อยเอามาเจาะรูแล้วเอามาปลูกดู การปลูกชวนชมในกระถางที่เล็กเกินก็เป็นอย่างนี้พี่น้องครับนี่ รากเขาพับ รากพับ แต่มันรากมันเดินดีนะพี่น้องครับเห็นไหม เดี๋ยวเราไปแต่งรากใหม่ ถ้าไม่อยากแต่งรากก็มีวิธีเดียว ตัดทิ้งให้หมดเลยพี่น้อง ผมตัดทิ้งหมดเลย ถ้าผมไม่อยากแต่งรากนะครับตัดเลย เอาใหม่ครับให้มันเกิดใหม่พี่น้อง ชวนชมถ้าเราได้ถอนขึ้นมานะครับ อยากให้ดีจะต้องมีการแขวนไว้พี่น้องแขวนไว้ไม่ต้องไปรีบมันนะครับ แขวนไว้ก่อน แขวนจนรากมันเดินนู่นแหละแต่เราต้องตัดใบนี่เห็นไหม ผมตัดใบออกทีนี้มันใบมันก็จะเหลืองพี่น้องครับ ใบเหลืองเดี๋ยวมันก็ร่วงไปเอง ดูพี่น้อง ผมจะเอาไปทำใหม่ต้นนี้ และก็จะตั้งชื่อมันครับ คนขายน่าจะไม่มีแล้วแหละนะครับ ไม้พันนี้เขาคงไม่เก็บไว้แล้วแหละ ใหญ่มาก นี่แหละพี่น้องครับชวนชมที่ผมจะเอากลับบ้าน เดี๋ยวมาดูกันต่อ มีอยู่5ต้นเดี๋ยวให้ดู3ต้นนะครับ3ต้นพอ ว่าชวนชมที่ผมถอนขึ้นมามันใหญ่แค่ไหนนะครับ อย่างราชินีพันดอกต้นนี้ที่ผมเคยขายไป 2,000 พี่น้อง ดีนะครับพี่น้อง FC เขาไม่รับนะครับถ้างานโองานเข้าผมเลยพี่น้องเนี่ย ผมว่าค่าส่งหลักพันเลยครับ ใหญ่มากพี่น้องครับก็จะเอากลับไป เดี๋ยวมาดูกันต่อพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับอีกต้นหนึ่งนะครับเป็นไม้ใหญ่เหมือนกัน ไม้ต้นนี้ผมแต่งรากเอาไว้แต่งในกระถางเลยไม่ต้องถอนนะครับ อึ๊บ จะกลับไปปลูกดูพี่น้องครับนี่ว่าเขาจะสวยไหม มันใหญ่พี่น้องมันใหญ่ เป็นไม้ที่ผมแต่งมันขึ้นมาแหละต้นนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไป เลี้ยงดูนะครับว่ามันจะเป็นเช่นไรต้นนี้ เอาไปแต่งรากใหม่พี่น้องรากมันพับรากมันพับมันไม่สวยครับ เลี้ยงไว้ดูดอกมันต้นนี้ นี่ นะครับ เป็นอาราบิคัมพี่น้อง กิ่งมันจะเล็กนะครับกิ่งมันยั่วแยะไปหมดนะพี่น้องครับมันเป็นอารานะครับ กิ่งเขาอยากจะแตกเยอะหน่อยนะครับ ไม่เหมือนพวกโซโคพี่น้อง เห็นไหมรากมันพับหมดพี่น้องครับ เราต้องเอาไปแต่งใหม่ ค่อยๆแต่งค่อยๆไล่ตัดออก รอให้รากมันนิ่มนะครับเราถึงจะเอาลงปลูกได้ เวลาเราปลูกเราจะดัดรากมันง่ายนะครับต้นนี้ก็มีร่องรอย แดดเผาอีกแล้วนะครับ นี่ ผมจะเอากลับไป ตอนนี้ก็ ไล่เก็บกระถางอยู่พี่น้องครับ กระถางชวนชมนะครับ เพื่อจะเอากลับไปบ้านนะครับและก็จะทำความสะอาด ให้มันเป็นเหมือนเดิม ครับผมพี่น้องครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็ ขอบคุณมากๆนะพี่น้องครับที่ช่วย ซื้อไม้นะครับบางท่านก็ทักมาอยู่ ผมก็เพิ่งมาเพิ่งว่างนี่แหละพี่น้องนะครับผมมัวแต่ทำงานอยู่นะครับบางทีก็ไม่ได้จับโทรศัพท์ น้องครับ เอาไว้เจอกันพี่น้องนะครับกลับสุรินทร์ก่อนนะครับ จะไปปรับปรุงใหม่นะครับปรับปรุงใหม่น้องครับ ปรับปรุงเรื่องการทำชวนชมใหม่นะครับ จะให้มันสวยๆหน่อยพี่น้อง <coughs> อยากจะได้แฟนซีนะ ส่วนมากพี่น้อง FC จะชอบแฟนซีกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายาม เลี้ยงต่อให้มันดีนะครับให้มันดีพี่น้อง เพื่อจะทำแฟนซีนะครับ เอาไว้เจอกันที่สุรินทร์ทีเดียวเลยพี่น้องนะครับ บางทีอาจจะไม่มีเวลาแล้วนะครับไม่มีเวลามาทำคลิป ว่าด้านข้างมันเป็นคาแคร์ ล้างรถหยอดเหรียญพี่น้องนะครับ ทั้งคืนนะครับ เวลาทำคลิปมันเสียงดังพี่น้องนะครับ มันไม่สะดวก ถ้ามีเวลาก็จะแวะมาอยู่นะครับ ก่อนกลับบ้าน หรือไม่ก็เจอกันทีเดียวเลยพี่น้องนะครับ ไปแล้วพี่น้องครับกราบขอบพระคุณพี่น้อง FC ทุกท่านแล้วกันนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้ผมมาตลอดเลยนะพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ